สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนชั้นม.5 นะคะ ทั้ง 5/1 แล้วก็ 5/2 นะคะ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 นะคะ เข้าสู่วิชาการงานอาชีพชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ซึ่งครั้งก่อนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องงานช่างในบ้าน ครูได้บรรยายสดในห้องนะคะ แล้วก็ทำคลิปย้อนหลังไว้สำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าชั้นเรียนในเวลาปกติแล้วนะคะสามารถชมคลิปได้เลยนะคะ อยู่ในกลุ่ม Facebook ของเรา และวันนี้นะคะ เนื้อหาจะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 จะเป็นคลิปที่ 2 นะคะ เรื่อง งานช่างในบ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะลงมือปฏิบัติงานช่างในบ้านของเรานะคะ หลังจากที่เราเคยคุยกันครั้งก่อนว่าครูจะพานักเรียนซ่อมแซมนะคะ สายชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ปลั๊กสามตานะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ปฏิบัติชิ้นงานเนื่องจากสัปดาห์นั้นนะคะ เราได้หยุดทำกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.10 นะคะ เราก็เลยยกเลิกคลาสเรียนไปนะคะ วันนี้นะคะครูก็เลย ขอ เป็นสอนบรรยายเหมือนเดิมนะคะ เราไม่ได้ปฏิบัติชิ้นงานซ่อมสายชาร์จโทรศัพท์กับปลั๊กสามตาแล้วนะคะ แต่ว่าในคลิปของ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 คลิปที่แล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ก็จะมีวิธีการ ต่อสายไฟซ่อมแซมสายไฟนะคะปลั๊กสามตาให้กับนักเรียนแล้วนะคะ ถ้านักเรียนสนใจนักเรียนสามารถเปิดชมคลิปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการบรรยายนะคะในงานช่างในบ้านของเรานะคะ จะเป็นเรื่องไปดูกันนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องการเปลี่ยนบานพับประตูนะคะ มาดูวิธีขั้นตอนการเปลี่ยนบานพับประตูกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานนี้นะคะ ก็จะมีบานพับประตูนะคะ สกรู ไขควงปากแบนนะคะ แล้วก็ไขควงปากแฉกด้วยนะคะ แล้วก็มีตะปู แล้วก็ค้อนหงอนนะคะ นี่คือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานนี้นะคะสำหรับขั้นตอนการซ่อมแซมนะคะ ขั้นที่ 1 เลยก็คือใช้ไขควงถอดสกรูที่ยึดบานข้างประตูออกนะคะ โดยเริ่มถอดที่บานพับตัวล่างก่อนนะคะ ต้องเริ่มจากบานพับตัวล่างก่อนนะคะ ขั้นที่ 2 นะคะ นำบานพับตัวใหม่วางทาบกับวงกบบานประตูนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอขีดตำแหน่งรูที่จะยึดสกรูไว้ก่อนนะคะ หากรูสกรูของบานพับใหม่ไม่ตรงกับรูเดิมนะคะ ให้อุดรูเดิมที่ตัววงกบแล้วก็บานประตูก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นที่ 3 ให้ใช้ตะปูขนาดยาว 2 นิ้วนะคะ ใช้ตะปูยาว 2 นิ้วนะคะ ตอกนำสกรูก่อนนะคะพอตอกเสร็จไม่ใช่ตอกตะปูตายนะคะก็คือตอกเข้าไปเพื่อที่จะตอกนำสกรูก่อนนะคะแล้วก็หากวงกบเป็นประตูไม้เนื้อแข็งเนี่ยก็ควรที่จะใช้สว่านเจาะนะคะใช้สว่านเจาะนำนะคะ เพื่อจะง่ายต่อการเจาะบานประตูของเรานะคะแล้วก็ขั้นที่4นะคะก็ใช้ไขควงขันสกรูยึดบานพับใหม่นะคะให้เข้ากับบานประตูขนาดความยาวประมาณ1นิ้วนะคะตามตำแหน่งที่ขีดเอาไว้อันนี้คือรูปภาพประกอบนะคะดูขั้นที่1นะคะ ใช้ไขควงถอดสกรูที่ยึดบานพับประตูออกนะคะพอขั้นที่2ก็นำบานพับตัวใหม่เข้ามาวางทาบนะคะแล้วก็ใช้ดินสอขีดตำแหน่งนะคะขั้นที่3นะคะก็ใช้ตะปู2นิ้วนะคะตอกนำสกรูแล้วก็หากวงกบประตูเป็นไม้เนื้อแข็งก็ใช้สว่านเจาะนำก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ขั้นที่4นะคะใช้ไขควงยึดสกรูกับบานพับใหม่นะคะให้เข้ากับบานประตูขนาดความยาวประมาณ1นิ้วนะคะตามตำแหน่งที่เราใช้ดินสอได้มาร์กเอาไว้นะคะแล้วก็รูปสุดท้ายนะคะก็จะเป็นรูปสำเร็จของการเปลี่ยนบานพับประตูนะคะนี่คือ งานช่างในบ้านเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถเริ่มฝึกทักษะได้นะคะลองฝึกทำดูนะคะถ้ามีบานประตูอาจจะ บานประตูตู้เสื้อผ้าบนหอพักของนักเรียนนะคะถ้าหากมีการพังชำรุดเสียหายนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะใช้วิธีการดังกล่าวในการซ่อมแซมได้นะคะมาดูนะคะการติดตั้งลูกบิดบานประตูไม้นะคะการติดตั้งลูกบิดบานประตูไม้นะคะดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานของเราก่อนเลยนะคะอันที่1เลยนะคะไม้อัดนะคะ2สว่านไฟฟ้าแล้วก็ดอกสว่านนะคะแล้วก็ซีลกับไขควงนะคะแล้วก็สกรูนะคะแล้วก็ชุดเดือยล็อกประตูนะคะแล้วก็ลูกบิดประตูอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในการติดตั้งลูกบิดบานประตูไม้นะคะ มาดูขั้นที่1เลยนะคะ ขั้นที่1นะคะใช้แผ่นแม่แบบนะคะที่ติดมากับชุดของลูกบิดประตูนะคะชุดนี้นะคะมันก็จะแถมมากับ เวลาที่เราซื้อชุดลูกบิดประตูนะคะมันก็จะมีแผ่นแม่แบบมาให้นะคะโดยใช้แผ่นแม่แบบนี้นะคะ นำแม่แบบไปติดทาบไว้ที่ประตูก่อนนะคะให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะแล้วก็ใช้เหล็กปลายแหลมนะคะทำเครื่องหมายลงบนประตูไว้นะคะขีดใช้เหล็กปลายแหลมนะคะขีดเหมือนวาดเส้นนะคะทำเครื่องหมายลงบนประตูไว้นะคะพอขั้นที่2นะคะให้ใช้ไม้อัดหนา4มิลลิเมตรขนาด30 คูณ 50 เซนติเมตรนะคะ แปะติดด้านหลังของบานประตูในตำแหน่งที่เจาะช่องในลูกบิดนะคะแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้บานประตูหรือ ไม้เกิดการฉีกขาดนะคะอันนี้คือไม้อัดหนา4มิลลิเมตรนะคะ ขั้นต่อมานะคะขั้นที่3ให้ใช้ดอกสว่านนะคะเจาะช่องใส่ลูกบิดนะคะเช่น โฮซอขุดเจาะนะคะลูกบิดเจาะด้านหน้าแล้วก็เจาะด้านในสันของประตูนะคะในตำแหน่งที่เราทำเครื่องหมายไว้นะคะแล้วก็ใช้ดอกเจาะหางปลานะคะเพื่อใส่แกนล็อกนะคะอันนี้ก็คือ การใช้ดอกสว่านเจาะช่องลูกบิดนะคะ พอขั้นที่4นะคะเราก็วางแผ่น ครอบแกนล็อกนะคะในตำแหน่งที่ติดตั้งแกนล็อกนะคะเพื่อ แล้วก็ขีดเส้นรอบแผ่นครอบเอาไว้นะคะแล้วก็ใช้สิ่ว แซะเนื้อไม้ให้ลึกเท่ากับขนาดความหนาของแผ่นครอบนะคะ พอขั้นที่5นะคะแล้วก็ใช้ ใส่ชุดเดือยเข้าไปในด้านสันประตูนะคะแล้วก็ใส่ฝาครอบเดือยนะคะจากนั้นก็ใช้สกรูขันยึดติดกับแผ่นครอบให้แน่นนะคะ แล้วก็ขั้นที่6นะคะอันนี้ก็คือใส่ลูกบิดส่วนที่อยู่ด้านนอกนะคะ ลูกบิดส่วนที่อยู่ด้านนอกห้องนะคะตามด้วยส่วนที่อยู่ด้านในห้องนะคะแล้วก็ ปฏิบัติตามขั้นตอนจากบริษัทลูกผู้ผลิตของ ลูกบิดที่เราซื้อมานะคะโดยใส่ด้านนอกก่อนนะคะแล้วก็เอาด้านในใส่ นะคะด้านที่จะอยู่ในด้านในห้องใส่เข้าไปนะคะแล้วก็หมุนให้แน่นนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนบริษัทผู้ผลิตลูกบิดนั้นนะคะอันนี้ก็คือ ขั้นตอนของการติดตั้งลูกบิดบานประตูไม้ต่อไปนะคะขั้นที่7นะคะติดตั้งแผ่นรับแรงกระแทกนะคะโดยวางแผ่นรับแรงกระแทกครอบแล้วก็ทำเครื่องหมายกำกับไว้ก่อนนะคะโดยใช้สีหรือดินสอขีดไว้นะคะ พอขั้นที่8นะคะใช้สิ่วเซาะเนื้อไม้ให้ลึกเท่ากับความหนาของแผ่นรับแรงกระแทกนะคะแล้วก็ใช้สกรูทำการยึดให้แน่นนะคะ นี้ก็คือรูปแบบรูปของ รูปสำเร็จของงานนะคะเราก็ทดสอบ ปิดแล้วก็เปิดบานประตูลองดูนะคะแล้วก็ทำการล็อกประตูโดยใช้ลูกกุญแจไขลูกบิด เปิดปิดประตูให้แน่นเพื่อทดสอบการใช้งานนะคะและก็นี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดของการติดตั้งลูกบิดบานประตูไม้นะคะถ้าหากชำรุดเสียหายนักเรียนก็ลองทดสอบ เปลี่ยนลูกบิดบานประตูไม้เองลองดูนะคะโดยอย่าลืมว่าเราต้องใช้ทั้งสมาธิแล้วก็ทักษะในการทำงานขณะปฏิบัติงานนักเรียนก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ถูกแล้วก็ถูกต้องเหมาะสมกับงานด้วยนะคะขณะที่ทำงานก็ต้อง มัดผมให้เรียบร้อยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องแต่งกายให้รัดกุมนะคะแล้วก็มีสติขณะที่ทำงานอยู่ทุกขณะนะคะ ง่วงก็พักก่อนมึนเมาก็ไม่ควรที่จะใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานช่างนะคะอย่าลืมหลักการทำงานช่างให้ปลอดภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงแค่ การติดตั้งลูกบิดบานประตูไม้นะคะแล้วก็ ที่เราพูดไปแล้วนะคะ อีกอันนึง หลังจากคลิปนี้นะคะ ก็จะมีใบงานอีกครั้งหนึ่งให้นักเรียนได้ทำส่งครูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็จะขอ อภัยนักเรียนในส่วนเนื้อหาที่ครูอาจจะพูดตกบกพร่องประการใดนะคะ ขออภัยนักเรียนไว้ณโอกาสนี้ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่สนใจคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ศึกษา จนจบคลิปนะคะ นักเรียนสามารถที่จะใช้หนังสือเรียนของเรานะคะ ในการอ่านประกอบนะคะ ในการทำงานช่างนะคะ เพื่อที่นักเรียนก็จะได้มีทักษะแล้วก็สามารถที่จะทำเป็น หรือสืบค้นเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ แล้วก็ ขอให้นักเรียนนะคะ ได้มีทักษะ สามารถนำงานนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ทำงานส่งครูกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ